สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุลมนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ของคนธาตุลมนะคะ คนธาตุลมได้แก่คนราศีกุมมิถุนตุลนะคะ รับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลย พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังเราไม่สบายใจ กดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าฟังเราชอบอย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเนาะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ของคนธาตุลมประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เดือนแห่งความรักนี้นะคะ เป็นยังไง เออ พลังงานนี้นะคะ มีผลไปถึงประมาณช่วงต้นมีนาเนาะ เรามาดูกันเลยจ้ะ คนธาตุลมในเดือนกุมภาพันธ์นี้ บางคนมีโอกาสเคลียร์พลังงานเก่าๆ เออ The Tower ก็คือการจบแล้วก็การเริ่มใหม่นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลง เออ เป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแหละ อ่ะ พูดง่ายๆ เพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็ The High Priestess ความลับอะไรก็แล้วแต่ที่ อ่า มันเป็นรักที่มันเปิดเผยไม่ได้ มันกำลังจะจบ อืม ระวังให้ดีนะ ระวังให้ดี ระวังให้ดี ใครที่รู้ตัวว่าเป็นความรักที่มันเปิดเผยไม่ได้เนี่ย มันกำลังจะจบเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับอะไรที่มันดีกว่านะคะ Queen of Cup เนาะ คือมัน มันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ มันเหมือน เหมือนเป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านเพื่อไปสู่สิ่งดีๆ นึกออกปะ อันเนี้ยมันมีแต่ความไม่แน่นอนที่ผ่านมาคุณเจอแต่ความรักที่แบบหาความแน่นอนไม่ได้ หาความชัดเจนไม่ได้ คุยกับใครก็ต้องปกปิด เจอแต่คนมีเจ้าของแล้ว แล้วก็เข้าทำท่าเข้ามาคุยกับเรา ว่าแบบ เออ โสดนะ มีแค่คนคุยอะไรอย่างเงี้ย คุณจะเจอคนอย่างเงี้ยบ่อยมาก คนธาตุลมจะเจอแต่คนที่แบบว่าชอบคุยซ้อนน่ะ นึกออกปะ ชอบคุยซ้อนๆ แต่คนที่ไม่ใช่เดือนกุมภาพันธ์นี้มีโอกาสจบแล้วเปลี่ยน แล้วไปเจอสิ่งที่ดีกว่า ดีกว่ามากๆเลยแหละ อืม ดีกว่ามากๆเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายอะ พูดง่ายๆ ไม่ต้องเสียดายเลยนะคะ ฝ่าฟันมันไปเลย ราชาถือดาบนี่ เป็นคนที่แข็งแกร่งแล้วนะ จริงๆแล้วอะ ผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ คือคุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง แล้วคุณก็จะเจอคนที่ศีลเสมอกัน อืม คุณก็จะเจอคนที่ศีลเสมอกัน คือตัวคุณตอนเนี้ย มันเขาเรียกว่าอะไรอะ มันสมดุลแล้วแหละ ณ เดือนกุมภาพันธ์เนี้ย ความพลังงานของคุณอะ มันค่อนข้างจะมีความสมดุลในระดับหนึ่งแล้ว คือปรับตัวได้แล้ว คุณจะมีโอกาสได้เจอกับคนที่เป็นแบบคนที่แกร่งอะ แกร่งมาก มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นนักสู้ เขาไม่เคย ไม่เคยท้อกับอะไรนะคะ ไม่เคยท้อกับอะไร The Hangman ค่ะ มันเป็นสภาวะของการที่คุณต้อง ตอนนั้นอะสิ่งที่คุณต้องเจอ ถ้าให้พูดในเรื่องของเวรกรรม มันก็คือกรรมที่คุณต้องเจอ ก่อนหน้านี้เป็นคู่กรรมที่จบไปอะบอกเลย สร้างแต่พลังงานแย่ๆ พลังงานไม่ดี ความไม่ชัดเจน อะไรใดๆมากมายนะคะ มีแต่ความบอบช้ำอะ คือถ้ามันเป็นรักที่มันเปิดเผยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็กดคุณไว้ในระดับหนึ่งแล้ว แล้วมันมันต้องมานั่งนั่งรับความรู้สึกอะไรไม่รู้เต็มไปหมด ที่คนธาตุลมต้องเจอนะคะ ซึ่งเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วคือจบแล้วไปก้าวใหม่ที่มันดีมาก ไม่ต้องน้อยใจว่าทำไมก่อนหน้านี้มันเจอแต่ความรักไม่ดี เจอแต่ความรักแย่ๆ ในช่วงเนี้ยบางคนเลือกที่จะโสดต่อด้วยซ้ำ เออ บางคนเลือกที่จะโสดต่อด้วยซ้ำดื้อแหละ พูดง่ายๆ หายากคนที่จะสามารถมาทำให้คนธาตุลมเปิดใจได้ ฟ้าเนี่ยโชคชะตาเนี่ยก็เลยลิขิตให้คนนี้ค่ะ ราชาถือดาบ ผู้ที่มีความอดทนและแข็งแกร่ง กล้าหาญฝ่าทุกปัญหามาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย มาเพื่อที่จะมาเปิดไขกุญแจหัวใจคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็อย่างที่บอกอะเนาะว่ามันก็ไม่รู้ว่าคนธาตุลมเขาจะเปิดใจหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้จริงๆนะคะ แต่อาจจะต้องใช้ความพยายาม ความมานะนิดนึงอะ ทำให้เขาเห็น แล้วให้เขารู้สึกว่ามี passion ในการที่จะเริ่มนับหนึ่งกับคุณจริงๆ สำหรับคนที่มาส่องธาตุลมนะคะ อันนี้สำหรับคนที่มาส่องธาตุลมขอให้รู้ไว้เลยว่า การที่คุณจะเดินเข้ามาในชีวิตเขาอะ คือคุณต้องผ่าน ผ่านด่านเยอะอยู่นะ เพราะว่าคนธาตุลมนี่มีความดื้อ คราวจะรักจะคลั่งรักก็คือรักเลย รักแบบรักพยายามหาเหตุผล แต่อย่างที่เราบอกทุกๆครั้งว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักใครสักคนหนึ่ง เราจะพยายามหาเหตุผลร้อยแปด เมื่อเขาทำผิดเราจะหาเหตุผลร้อยแปดเลยมาตอบแทนเขา ให้มาหักล้างความรู้สึกเจ็บปวดในใจว่าแบบ เฮ้ย เขาไม่ทำแบบนั้นหรอก เขาไม่มีทางเป็นแบบนี้สิ อะไรอย่างเงี้ย คือบางทีอะ ตัวเรามันเยียวยาตัวเองมากเกินไปจนบางครั้งแบบมันโดนกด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 ทับไว้ พอวันนึงมันระเบิดอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นระเบิดที่แบบทำลายล้างแล้วทุกอย่างก็จบ เออ จบแบบแผลเวอะหวะอะไรอย่างเงี้ย เวลาจะรักษามันก็ใช้เวลานานสักกันหน่อยนะ อืม บางคนมีเกณฑ์มีลูกนะคะ มีเกณฑ์เฉลิมฉลอง มีเกณฑ์แต่งงาน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นไปในทางที่ดีแน่นอนจ้ะเป็นไปในทางที่ดีแน่นอนนะคะ เป็นไปในทางที่ดีแน่นอน เพราะว่ามีการเฉลิมฉลอง มีการแบบว่าปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่เพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะ อืม บารมีก็สมกันอยู่นะ เป็นนักสู้นะคะ เป็นนักสู้ทั้งคู่ คุณก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยที่แบบว่า เป็นประสบการณ์ที่ทำให้คุณโตขึ้นโตมากๆเลยแหละ โตจนสามารถให้คำแนะนำคนอื่นได้เลยอะ อืม คนเนี้ยค่อนข้าง เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเขามีเหตุผลมากพอที่จะทำให้คุณเองอะ คนธาตุลมเองอะรู้สึกว่า อะ ลองดูก็ได้ ลองดูก็ได้ แล้วมีเกณฑ์ที่จะไปยาวด้วยนะ เออ มีเกณฑ์ที่จะแบบยิงยาวๆ ความสัมพันธ์แบบ ยาวๆเลยอะ อืม ความสัมพันธ์เรา โอ้ โชคชะตามาหาคุณแล้วค่ะ มันถึงเวลาแล้วแหละ ที่โชคชะตาฟ้าลิขิตมาแล้วว่าคุณต้องเจอคนคนนี้แหละ คนที่โชคชะตากำหนดให้มาใช้ชีวิตคู่กับคุณ อืม เจอเขาแล้ว สำหรับคนที่ยังไม่เจอ แล้วรู้สึกว่าตามหาความรักมาตลอดทั้งชีวิตนี้ มันถึงช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ช่วงเวลาที่เขาคนนั้นกำลังจะมา เออ เขาคนนั้นกำลังจะมานะคะ แต่ก็อย่างที่บอกเลยเนาะว่าการที่เขาเป็นผู้นำและเขาผ่านอะไรมาเยอะแยะเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย อ่า เขาอาจจะมีลูกติดก็ได้ เขาอาจจะมีลูกติดหรือผ่านการแต่งงานมาแล้ว ผ่านการมั่นมาแล้ว ชีวิตการแต่งงานล้มเหลวอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ ที่เป็นลักษณะอย่างนั้น หรือบางทีความต่างเนี่ยอาจจะหมายถึงความต่างเรื่องของต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปเนาะ เออ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่มันยังมามาหายหาย อืม มามาหายหาย คือด้วยความที่คนที่คุณจะเจอเนี่ยเขามีความเป็นผู้นำ เขาก็เลยจะไม่มีเวลาแบบมานั่งเล่นนะนึกออกปะ ไม่มีเวลามาแบบกินข้าวหรือยังทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือเขาค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ อ่า เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบไม่ ไม่ได้แบบโลดโผนขนาดนั้น แต่คือเขาเหมือนเขารู้ว่าจังหวะชีวิตในช่วงนี้ต้องทำอะไร ตอนนั้นต้องทำอะไร เขาเป็นคนมีระเบียบแบบแผนมากๆเลยแหละ มันก็ไม่แปลกอะเนาะ ถ้าเขาเคยผ่านอะไรที่มันเจ็บปวดมา มันก็ไม่แปลกที่เขาจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่า อย่างที่บอกนะคะ ว่าคนโสดบางคนก็ยังรู้สึกว่า ฉันอยู่โสดๆดีกว่า ฉันอยู่โสดๆดีกว่านะคะ แต่ว่าเราจะบอกว่าเอางี้ละกัน เราจะแยกนะตอนนี้ สำหรับคนโสดที่ยังอยากโสดต่อโสดได้ค่ะ ไม่เป็นไร แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ การจบครั้งนี้มันจะนำพาให้คุณเนี่ยไปเจอการเปิดใจครั้งหนึ่งที่แบบว่า อ่า มันจะรู้สึกอุ่นหัวใจเอง เอางี้ คุณจะรู้สึกอบอุ่นหัวใจทุกครั้งที่ได้คุยกับคนคนนี้ คุณจะรู้สึกว่าเขาแบบ เอ้ย ทำไมปกป้องเราขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นแบบว่าเปลี่ยนแปลงและยอมเปิดใจคุยกับใครสักคนอะไรอย่างเงี้ย บอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ที่จะเปลี่ยนไปที่โชคชะตาเหวี่ยงคนคนนี้มาให้คุณเนี่ย คือ อ่า เป็นเหมือนกับ เป็นอาหารสำเร็จรูปอะที่เข้าไมโครเวฟมาแล้วอะ พร้อมทานอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ คือเขาคนนี้เข้ามาเพื่อ เป็นหลายๆอย่าง เป็น เป็นแฟน เป็นครู เป็นพ่อ เป็น เป็น เป็นสามี เป็นอะไรก็แล้วแต่ เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นภรรยา คือเขาพร้อมแล้ว เขาผ่านเรื่องเยอะแยะมามากมายนะคะ คือเขามีประสบการณ์ชีวิตมาแล้ว เออ ถ้าเป็นซีรีส์จีนก็คงแบบว่าผ่านด่านเคราะห์กรรมมาแล้วเหมือนกัน เหมือนกันกับคุณอะไรเงี้ย กว่าจะมาเจอคุณ กว่าจะมาเจอคนรักกันอะเนาะ เออ อยู่ ถ้าเป็นคนต่างชาติก็แบบโหยข้ามน้ำข้ามทะเลมาบังเอิญเจอกันอะไรประมาณนั้นนะคะ เรามาดูไพ่แนะนำกันดีกว่าว่าอยากแนะนำหรือบอกอะไรกับคนธาตุลมในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างคะ เมื่อคุณเข้าใจความรู้สึกเป็นสิ่งไม่เที่ยง คุณจะไม่พยายามต่อสู้เพื่อความรักของใคร ใช่ จริงๆด้วย ใช่ค่ะ คุณจะไม่พยายามต่อสู้เพื่อให้ได้ใครมา เพราะตอนนี้คุณรู้สึกว่าก็ที่เป็นอยู่ก็โอเคแล้วไง คือไพ่ใบนี้มาเพื่อส่งเสริมไพ่ใบนี้คือความดื้อ ความแบบ อ่า เอาอะไรมาลังก็ไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย คืออย่าพยายามเลย อย่าแบบ อย่าพยายามมาเปลี่ยนอะไรในชีวิตของฉันที่เป็นตอนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา ไพ่แนะนำนี้ขึ้นมาเหมือนเพื่อมา support สองใบนี้ ที่บอกว่าบางคนที่เป็นคนโสดก็รู้สึกว่าเออโสดแบบนี้ก็ happy ดีนะ หาเงินใช้ตัวเอง happy ดี ชีวิตฉันมีความสุขดี ไม่ต้องมีใครมาถามว่าให้เราต้องมา take care อะไรอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าการมีเขาอยู่หรือการไม่มีอะไรเงี้ยมันคือความไม่เที่ยง เขาก็คือเขาเราก็คือเราอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้คือชัดเจนและตรงประเด็นกับคนธาตุลมมากๆในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ขอให้คนธาตุลมนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงและไปสู่ทางที่ดีขึ้น อย่างที่ไพ่บอกนะคะ ขอให้โชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ขอให้เจอรักดีๆนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ประจำเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักมีเท่านี้วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ